สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของข้อมูลนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ พื้นที่เสี่ยงภัยที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับ สภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับก็ดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียมเช้านี้นะครับจะเห็นว่า กลุ่มพายุ ไซโคลนโมคานะครับกำลังจะ เริ่มขึ้นฝั่งในช่วงประมาณบ่ายวันนี้แล้วครับแล้วก็ในส่วนของหางบางส่วนก็เริ่มขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนนะครับมีฝน ตกหนักนะครับ ตอนบนแถวภาคเหนือนะครับเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์แถวนั้นนะครับก็ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงวันนี้นะครับหลังจากที่พายุขึ้นฝั่งแล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของพายุก็คือเคลื่อนที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สำหรับในส่วนของ แผนที่อากาศนะครับ จะเห็นว่านี่นะครับพายุไซโคลน กำลังเคลื่อนที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ พอขึ้นฝั่งแล้วหางบางส่วนก็อาจจะควง มาถึงในส่วนของภาคเหนือประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ภาคเหนือในโซนนี้นะครับมีฝนตกหนัก ในวันนี้นะครับก็หลายๆพื้นที่ก็เฝ้าระวัง บางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับในส่วนของภาคเหนือเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ทีนี้ไปดูนะครับจังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนภัยในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัย สีเหลืองนะครับ ก็ไปดูนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ www.tmd.go.th นะครับก็ขอขอบคุณในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับในส่วนของ เช้าวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเน้นเป็นด้านตอนบนของประเทศเป็นหลักนะครับเสี่ยงภัยระดับสีเหลืองนะครับก็คือฝนตกหนักนะครับยังไม่เห็นมีสีแดงนะครับ ก็ไล่มานะครับตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปางพะเยา น่านแพร่ ตากนะครับอุตรดิตถ์ พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับนี่คือในส่วนของด้าน ภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็ เป็นสีเหลืองนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคก็สีเหลืองก็มีโอกาสที่จะเป็นสีแดงได้นะครับ ส่วนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ประกอบไปด้วย 6 จังหวัดนะครับก็คือมีเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนมนะครับ ตอนนี้เป็นกลุ่มของ จังหวัดเสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับเนื่องจากอิทธิพลของพายุไซโคลนโมคาที่จะขึ้นฝั่ง ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับศูนย์กลางจะขึ้นฝั่งในช่วงบ่ายวันนี้แต่ถ้าดูดีๆนะท่านผู้ชมดูจะเห็นว่า ลักษณะของหางเขาเนี่ยขึ้นฝั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนดึกแล้วเพราะฉะนั้นก็ ทำให้ลักษณะของบางพื้นที่เนี่ยมีฝนตก นะครับโดยเฉพาะแถวประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับส่งกำลังใจให้ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่า ในช่วงที่พายุไซโคลนลูกนี้ขึ้นฝั่งเนี่ยยังมีความแรงสูงอยู่นะครับความแรงลมสูงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดผลกระทบต่อ พื้นที่ที่พายุขึ้นฝั่งก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ในภาคเหนือของประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจพบนะครับแล้วก็น่าจะ มีมากขึ้นในช่วงสายๆถึงบ่ายๆนะครับเมื่อพายุเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นนะครับ ในส่วนของภาคใต้ก็ไม่มีฝนนะครับไม่มีในส่วน Data ล่าสุดนะครับ แล้วก็ภาคอีสานก็เน้นตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็คือ ผลของพายุก็คงจะกวาดมาลักษณะนี้นะครับกวาดพื้นที่มาแล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นข้อมูลในการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ ติดตามในช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ซึ่งก็วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับหลายๆพื้นที่เมื่อออกไปเลือกตั้งก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ เมื่อดูลักษณะภาพรวมเรดาร์ฝนในช่วงนี้นะครับเนี่ยครับก็กำลังก่อตัวขึ้นในแถวอีสานเริ่มจะเยอะแล้วนะครับอีสานตอนบนนะครับก็แถวนี้นะครับภูเรือนะครับ เมืองเพชรบูรณ์นะครับชมแดงเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับแถวนี้ฝนตกบ่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มเป็นพื้นที่ที่ฝน ค่อนข้างจะตกบ่อยแล้วก็ตกชุกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วในขณะเดียวกัน แถวอุดรก็มีกุมภาวาปีกระนวนขอนแก่นในรอยต่อตรงนี้ก็เริ่มมีฝนที่เหลือก็เริ่มก่อตัวขึ้นประปรายแล้วนะครับดูทิศทางของฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับเคลื่อนที่ไปด้านไหนก็คือจาก ตะวันออก จากตะวันตกมาด้านตะวันออกแล้วก็เฉียงเหนือไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นจุดเดิมของเมื่อวานนี้นะครับอีสานก็น่าจะได้รับน้ำฝนซ้ำมาอีกรอบในวันนี้นะครับหลายๆพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้องหลายๆท่านก็รอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับที่จะมาตกอยู่ ก็ถือว่าได้รับน้ำฝนอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของหลายๆท่านที่เฝ้ารอฝนนะครับ ในส่วนของเรดาร์ที่อุบลก็ เจอกลุ่มฝนอยู่ด้านตะวันออกของอุบลเนี่ยนะครับดูทิศทางเคลื่อนที่ไปด้านไหนนะครับ กลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็เคลื่อนที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาที่อุบลในช่วงสายๆเช่นกันนะครับดูทิศทางแล้วก็เคลื่อนที่เข้าหากลุ่มประเทศไทยนะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็แถว ภาคตะวันออกก็ยังไม่เจอนะครับเจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อยู่แถวนี้นะครับโคราชนะครับเป็นชุดเดียวกับที่เรดาร์ขอนแก่นจับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นภาพรวมของฝนในเช้านี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในหลายๆพื้นที่นะครับโดยเน้นเหนือกับอีสานนะครับ ก็ ให้ดูในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยอีกนิดนึงนะครับนี่คือ พื้นที่เสี่ยงภัยตอนนี้ฝนกำลังตกแถวนี้นะครับโซนนี้นะก็มีทิศมาด้านนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งดูลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนก็เริ่มที่จะ มีแนวโน้มที่ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนนะครับก็ส่งผลกระทบทำให้ฝนตกหนักใน หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ หางพายุตอนนี้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับแล้วก็เหลือแต่ในส่วนของใจกลางนะครับศูนย์กลางพายุนะครับซึ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อคืนนี้คือความเร็วลมรอบศูนย์กลาง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เคลื่อนที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนืออย่างช้าๆที่ความเร็ว14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งที่ใจกลางของพายุจะขึ้นฝั่งที่ประเทศพม่าเวลาประมาณบ่าย 2 บ่าย 3วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่จะไปเลือกตั้งก็ออกไปแต่เช้านะครับเพราะว่าช่วงบ่ายก็อาจจะเกิดอุปสรรคในเรื่องของฝนตกได้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ